ผมจะคุยกับผู้หญิงอย่างไร ให้เขาเนี่ยอยากเป็นแฟนกับเรา เวลาที่คุณอยากให้ผู้หญิงประทับใจคุณหนึ่งครับ อย่ามองผู้หญิงเป็นเวลครับ คือผู้ชายบางทีเนี่ยเวลามองผู้หญิงก็จะมองเป็นเวล คือพอคุณไปแยกเขาเป็นเวลแบบนี้ ใจของคุณจะเริ่มดูถูกเขาครับ พอคุณเริ่มดูถูกเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นครับ ปฏิกิริยาที่คุณแสดงออกอีกฝ่ายมันเซนได้ หรือบางคนเนี่ยพอไปแยกเขาเป็นเวลนะอันนี้เวลล่างอันนี้เวลบนพอคุณรู้สึกว่าอันนี้เวลบนคุณน่ะจะทำตัวประคบประหงมเขาจนเกินไป จนอีกฝ่ายมันรู้สึกว่าโอ้โห เหมือนกับจะคุกเข่าเทิดทูนเขาเอาไว้บนหิ้งคนมันก็จะดูถูกคุณ วิธีการนะครับ เวลาที่คุณอยากให้ใครประทับใจคุณเนี่ยคุณต้องมองว่าเราเนี่ยระดับเดียวกัน ไม่ต้องไปแยกชั้นแยกเวลนะครับ อันนี้ เลิศกว่าเรา อันนี้ต่ำกว่าเรา อันนี้สูงกว่าเรา คุณต้องมองทุกคนเนี่ยเป็นเวลเดียวกัน เวลาคุณมองเป็นเวลเดียวกัน มันมีตาเรามีตา มันมีหูเรามีหู มันมีปากเรามีปาก มันมีหัวใจเรามีหัวใจ คุณจะไม่รู้สึกว่าใครเหนือกว่าใคร วิธีการสื่อสารเนี่ยของคุณมันจะปรับได้ทันทีว่าอ๋อเขากับเราก็ระดับเดียวกัน เพราะงั้นเนี่ยวิธีการคุยต่างๆ คุณจะไม่เกรงไม่ประมาท บางคนพอไปคิดว่าเขาเหนือกว่า เวลาส่งข้อความไปหาเขา เห็นเขาไม่อ่านง่ายนี่นะครับ ทำอะไรครับ ยกเลิกข้อความ กลัวว่าจะดูไม่ดี พอสักพักหนึ่งเอ๊ะ คิดได้ส่งกลับไปใหม่ครับ เอ๊ะเขายังไม่อ่านนี่ ยกเลิกข้อความ คือจะส่งอะไรก็ส่งออกไปนะครับ ถ้าคุณไม่อยากให้ข้อความเหล่านั้น ต้องผิดพลาดหรือรู้สึกไม่มั่นใจ ต้องกลับมาปรับ mindset ว่ามันระดับเดียวกันนะครับ ไม่มีใครสูงกว่าใครต่ำกว่าใครครับ ปรับ mindset ของตัวเองก่อน 3 ครับ ถ้าคุณยิ่งอยากให้ผู้หญิงประทับใจ จงทำให้ผู้หญิงเห็นอนาคตครับว่าการคบหากับคุณเนี่ยชีวิตของเขาเนี่ยจะมีความสุขอย่างไรครับ คุณต้องทำให้เขาเห็นอนาคตด้วยครับ บางคนเนี่ยดูถูกผู้หญิง <laughs> เฮ้ยเนี่ยคบกับผมเพื่อเงินคบกับผมเนี่ยนะหวังว่าชีวิตจะสบาย ถ้าวันนี้คนคนหนึ่งไม่เลือกคุณ เพราะเขารู้สึกว่าคบกับคุณแล้วไม่มีอนาคต จงอย่าโทษผู้หญิงครับ แต่ขอให้โทษตัวเองที่ไม่เอาไหนครับ 4นะครับ อยากให้ผู้หญิงประทับใจ ความอ่อนหวานและความทนุถนอมเป็นสิ่งสำคัญที่สุด นะครับ หลายคนเนี่ยเวลาอยากให้ผู้หญิงประทับใจนะครับ คือบางครั้งเนี่ยคุณไปใช้ถ้อยคำบางอย่าง ที่มันทำให้ผู้หญิงรู้สึกแย่ บอกแล้วเตือนแล้วว่าแล้วทำไมไม่ฟังทำไมหัวสมองถึงไม่จดไม่จำไม่ได้ครับ ผู้หญิงต้องการการทนุถนอมนะครับ ต้องการความอบอุ่น และต้องการพื้นที่ปลอดภัยเป็นหลัก คือมีหนังสือเล่มหนึ่งอธิบายว่า จริง ๆ แล้วผู้หญิงรู้เท่าทันผู้ชายทุกอย่าง แต่พวกเธอแซงทำเป็น innocent ทุกเรื่องผู้หญิงรู้ทันคุณหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามแต่ถ้าคุณอยากได้ใจผู้หญิงจงทำตัวเองเป็น safe zone ทำตัวเองเป็นพื้นที่ปลอดภัย และสร้างความทนุถนอมให้เขารู้สึกว่าอยู่กับคุณแล้วมันปลอดภัยก่อน แล้วหลังจากนั้นเขาจะให้หัวใจคุณเองครับนะครับ จริงๆเรื่องนี้ ไปทบทวนในคอร์สสั่งรักรวมเคยอธิบายไว้หมดแล้ว